ที่ที่ดีที่สุดจาก AP คือที่ที่ชีวิตมีทางเลือก เลือกให้ชีวิตมีหลายทางออก เลือกชีวิตกลางคืน แต่ไม่ทิ้งกลางวัน เลือก slow life แต่ชีวิต so fast เลือกที่ที่มี We Time Friend Time และ Free Time เลือกเติมเต็มฝันแรก หรือที่ลงตัวกับทุกขนาดความฝัน เลือก 3,000 แบบบ้าน เลือก 200 ทำเล เพราะที่ที่ดีที่สุดของคุณไม่เหมือนใคร เลือกที่ที่ดีที่สุดจาก AP